ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ ปาดมาถึงเลยวิ่งหาแม่คำใสเลยวันนี้ อุ้ยทำไมใส่เสื้อเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะคะ
ไอ้เป็นฝาแฝดกันบ่
ไปส่องกระจกดูสิคะ
โอ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ไปส่องกระจกดู
เอ้ยแอดมินน้อยใส่เสื้อเหมือนแม่คำใสเลย
จ้าสวยเลยจ้าจ้า เดี๋ยวเอาถุงใส่ก่อนลูก
โอ้วันนี้ได้โอ้น้องแนนมาเอาชุดอะไรคะวันนี้
กางเกง
ไหนไหนไหนดูดิดูดิ
ของคุณวารี
เอ้ ย
แม่วาลี
โอ้เอาเกงสั้นโอ้สวยน่ารักจัง
ใส่แล้วสวยปิ๊งค่ะก็เอาใส่ให้คุณป้าเน
เออ คนก็สวยเนาะ เออ
นนะคะ
อืม แล้วแอดมินน้อยล่ะ
แอดมินน้อยเหรอคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแอดมินน้อยยังไม่มาเอาเลยอ่าแม่เปรี้ยวยังไม่มาเอาเลยนะคะ
<laughs> เออ <chuckles> เออวันนี้วันนี้ติดแม่คำใสวันนี้ โอ
ฮะ
้
โอ้ หนูยังเป็นเด็กอยู่
อุ้ยเขารู้อีกว่ายังเป็นเด็กอยู่ แสดงว่าร้านแม่คำใสก็มีแต่เสื้อผู้ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ได้อะไร เดี๋ยวจะเอาขนมให้กินนะคะ วันนี้หอมหน่อย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยวันนี้แม่คำใสยิ้มออกแล้ววันนี้
อืม อื ม ยิ้มออกแล้วร้านแตกอีกแล้วนะคะ
เออ ร้านแตกอีกแล้วนะคะ
พี่เพชรสมรอ่า
เออ
ชัยพรเหมาสามพันให้ แม่บ้าอ่ะ
วันนี้แม่คำใสมีแฟน
นางลำอะไรนะ
เออ
นางลำกกอก
โอ
จะเก้าท่านนะคะ
โอ้
จ้า
เหมาเสื้อผ้าอีกแล้ว
สิบท่านทั้งป้าคำใสกระโปรงแฟนซี
โอ้จ้าจ้า เอ้ยเอ้ยอะไรลูกอะไรคะ
โอ้ ย
เอ้ยอะไร
ใส่เสื้อคู่ด้วยวันนี้
อ่าสวยไหมเนี่ย
โอ้โห
คู่ใส่เสื้อคู่
เนี่ยเนี่ยสวยเหมือนกันเลยนะคะ
ไหนยืนนี่ยืนยืนยืนใกล้กันนี่ยืนใกล้กันลูก เออ <chuckles>
อ้าวตั้งกล้องให้หน่อยจะจะยืนแบบว่าป้าคำใสก็อายุเท่าเท่าแอดมินนี่แหละอ่ะ เออพ่อฟื้นเข้ามาเร็ว
อืม
เสื้อใส่เสื้ออะไรเขาบอก
แกตั้งกล้องอะไรนี่
อ้าวเท่ากันไหมคะ
ภาพเบลอ
เท่ากันไหมเนี่ยเท่ากันไหม
อืมเอ้
ยังไม่แต่งหน้าเด้อ
ย ไหนดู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 
มินมิน
ป้านึกว่าคู่แฝดนะเนี่ย
อืม
มิน
เออ
ใส่เสื้อก็เหมือนกัน
เออนึกว่าคู่แฝด
ดูสิน่ะเสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
มินดูกล้องสิลูก
ยิ้มหน่อย
คือเป็นหยังนั่นน่ะ
อะดูพ่อฟื้นเขาบอกว่าใส่เสื้ออะไรแบบ
คือเป็นหยัง คือเป็นหยังนี่น่ะเออ
ซึ้ง
ซึ้งใจอ่ะลูก <chuckles> ฮึด โอ้โหดูดูหน้าดูหน้าเอ็ก
ค้างเลย
ค้างบ่นี่
หุ่นยนต์
นี่ค้างบ่นี่
หุ่นยนต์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 
หุ่นยนต์บ่นี่
มาแล้วก็ดิ่งดิ่งมาเลยโอ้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 จะล้มแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวตอนนี้อายุเท่าแอนมินน้อยนะ
เฮ้ยโอ้ยอะไรโอ้ยดูมาแกล้งดูมาแกล้ง
แกล้งเลยนะคะวันนี้โอ้โห
ไม่เขาหมันเขาหมันเขี้ยวเขาหมันเขี้ยวเขา
เขาบอกว่าอย่าพูด อืม
อ่ะวันนี้มีข่าวดีอะไรแม่ วันนี้มีข่าวดีอะไร มีใครเหมาวันนี้
ก็มีอ่าพี่เพชรสมรชัยพรเหมาสามพันให้นางลำบ้านกกอกนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
ก็ขอให้บุญหนุนนำพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ ขอให้ครอบครัวของพี่เพชรสมรจงมีความสุขความเจริญนะคะ
เอา ลืมลืม
ก็คือมีพี่เพชรสมร มีสำราญชัยเดช มีสุขสวัสดิ์ศรีวงศา แล้วก็ลินดาชัยพรนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวเขามีความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุ สาธ
สาธุด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ุนะคะ
มอบให้กับนางรำบ้านกกอกนะคะ
จ้า จ้าเพราะว่าเขาไม่เคยได้อะไรเขาบอก
ค่ะ จ้า
ก็เลยจะให้ใส่ลำเป็นเป็นสีเดียวกัน
เป็นสีเดียวกัน
อ่านะครับพี่เพชร
จ้ะ
ค่ะ
สมรชัยพรก็
พี่เพชรสมร
thank you very much
หือ
<laughs> อะไรนะพูดใหม่
โอ้โหพ่อไปเลย พ่อไปตรงนู้นเลย thank you very much
อะ
อ่าแล้วดูดูเซเฮดิ
โอ้โหเย็นเย็น อ้าวเอาเย็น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 หนาวหนาวหนาวเห็นไหม
อ่ะวันนี้แอดมินน้อยเขาวิ่งมาหาแม่คำใส
ก็ฝืน
แม่คำใสไม่ต้องร้องไห้แล้ววันนี้น่ะ
เออ
แอดมินน้อยเขารู้จักแม่คำใสแล้ววันนี้
ดีใจแล้ว
สวัสดี โอ้เอานี่เนาะสีเหลืองนี่เนาะ
ปกติ ปกติเขา
อ่าพ่อฟื้นของเอาของคุณวาลีนะคะ
อ่าค่ะพอฟื้น
ครับ
ก็แม่คำใสก็เอาแล้วนะคะ
เลือก โอ
ของลูกวาลี
้ อัดยายซื้อขนมยาย
อ่า คุณวารีโนเซนเนาเออเนาเออเนาเอออ่า
นาวเออร์ ออสเตรีย
ออสเตรียเวียนานะ
เวียนนา
โอ้โหชื่อยาวมาก
คะ โอ้
แม่
แม่คำใสนี่
จำได้สุดยอด
จำอ่าท่องอยู่แต่จำไม่ได้นะคะ ก็เอาอีกครั้งนะคะ
อ่า
ก็
เอาอีกเอาอีกรอบ
ไหนเอา
อืม
ค่ะ
ตัวไหน
อ่าคุณวารี
เลือกให้หน่อยเอาตัวไหน
โนเซน
เอาตัวไหนตัวนี้สวยไป
เนาเออ
เออ
เนาเออเนาเออ
เอาตัวไหนตัวไหนเอาตัวนี้บอก
เวี ออสเตรีย เวียนานะคะ
เวียนนาใช่ค่ะ
เวียนา
โอ้โหชื่อยาวมากเลยพี่แอน
ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
ค่ะ
ได้ทุกคนในโคกหนองนานะคะ แล้วก็ขอให้ครอบครัวของลูกอ่าวาลี
ออสเตรีย
มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
ไหนเอาตัวไหน ตัวนี้เนาะ
หันซ้าย
ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้เงินมาหันขวาก็ขอ
ตัวนี้
ค่ะ
ให้เงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน
ตัวนี้ ตัวนี้
อืม
มือสองข้างวาลีหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากไม่น้อยวาลีอ่าพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล
ตัวแดง ตัวแดงๆเลยบ่ เนาะ เนาะ เอาตัวแดงนี่เนาะ เดี๋ยวเอามาใส่กันเด้อ
ให้เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ด้วยเถินนะคะ
สาธุนะคะ นี่ค่ะ
ก็สำหรับโอ้สีแดง
ก็ให้พี่วารีนะมีแต่ความสุขนะคะ
สีแดง
เออพ่อฟื้นใส่สีนี่ก็สวยนะ
พอฟื้นก็กำลังยืนเลือกเสื้อนะคะ
อ่าพ่อฟื้นก็ได้แล้วนะคะ
เออ นะคะจากผู้ใหญ่ใจดีพี่วารีนั่นเองนะคะ
จะเอาอะไรมันสีเดียวกัน
ให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็แอดมินทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะเปิดเปิดให้ชัดเลย
ไม่ว่าจะเป็นแอดมินที่อยู่กกอกหรือแอดมินที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้รับ แอดมินเปรี้ยวมาเลือกหรือยัง
ยัง
นั่นไงมาแล้วน่ะ
แอดมินเปรี้ยวมาเลือกด้วยกัน จะได้จะได้อยู่ในคลิปเดียวกันก็คนสุดท้ายแล้วนะคะแอดมินเปรี้ยวก็เหลือแต่แม่ออฟ
แอดมินเปรี้ยว มาเร็ว อืม
ได้แล้วครับงวดนี้
อ่าเดี๋ยวแม่ออฟพ่อเปาก็มาเนาะ
งวดนี้จะออก
อืม
นะคะ
ไหมเนี่ยตัวนี้ออก
อืม อ่ะพ่อลองใส่ดูซิ พ่อใส่ดูโอเคไหม
ไม่ออก เขาบอกว่าไม่ออก
โอ้ บ่ถือกันแล้วงวดนี้
อ๋อ แอดมินบอกว่าพ่อใส่ตัวนี้ไม่ไม่หล่อ เปลี่ยนใหม่
ไม่ใช่ นี่นี่มันมีเบอร์
อื
มันมีเบอร์ว่าออกไหมงวดนี้มา
ม
ไม่ออก
อืม อ่ะพ่อลองใส่ดูซิ แม่ถือกล้องให้พ่อหน่อย
มา
เออ
แอดมินน้อยไปแล้วนะคะ
โอ้ย
อ่านี่ค่ะพ่อก็มาเลือกของพี่วารี
ไปหาแม่เพิ่นเลย หัวไปรีุ่
อ๊ย ตดใช้ดีกว่า
เดี๋ยวพ่อลองใส่ดูเนาะ
ตดใส่มินน้อยดีกว่า
อ่ะตาชัย
แม่นอยู่บ่
มาหน่อย
อ้าวรอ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 
รู้จักเล่นเนาะรู้จักเล่น
แม่นอยู่
โอ้ พ่อหันมาแล้วพ่อหันมา
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
แล้วพ่อทำท่าอย่างนี้ แอค เออ เออ เออ
เก๊กหล่อมาเมีย
สุดยอดเก๊กหล่อ
ไป
ว่า
เก๊กหล่อพ่อ
มันเก๊กรอ
โอเค
ฟื้น
โอเค
อะไรก่อน
แบบนี้แบบนี้
พ่อฟื้น นี่
ไม
โครง โค่รงหน้าตาพ่อฟื้น สมัยเป็นหนุ่มจะหล่อมากเลย
เอาแอดมินน้อยก็ action ดูสิลูก
อ่ะ แอดมินน้อย action กับพ่อแล้ว
action action
คาเฟ่กับพ่อเร็ว
เร็ว
มาชั่นเร็ว
ไปแล้ว ไปเข้าเฟรมกับ
ไปไป
มาเร็วชั่นชั่น
กับตาเร็ว ไปเร็ว
โอ้ยไม่เข้าไม่เข้า
ไปแล้วเข้าเฟรมกับตา ไปเข้าเฟรมกับตาเร็ว เร็วไปไป
ไม่เข้าไม่เข้าอยู่กับแม่คำ
โอ้ไม่ไปไม่
ไม่ไปเลย
ใส
ไปโอ้อยู่กับเบ๊ะคำใส
โอ้โห หล่อเลย พ่อฟื้นหล่อเลย อืม
เรียบร้อย
นี่นำเสนอ เอฟ ซี นะ เพราะว่าชุดแดงนี่ถ่ายไปแล้ว รู้สึกว่าจะขายออกแล้ว
ไม่ออกเขาบอก
อะ ขายออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้สีส้มนะคะเอฟ
รอบินเดือนนี้ไง
ซี ท่านใดสนใจนะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หกห้าศูนย์สาม
อันที่ว่าไม่ออกเลยเหรอมันออก
หกสามสี่หนึ่ง นะ ร้านแม่คำใสนะใครที่มีหุ่นสวยๆ
เอาตัวอื่น
รูปร่างสูงๆ
น้อยก็มาขายของด้วย
ชุดนี้เหมาะเลยนะคะ
อ่าแอดมินน้อยก็มาขายของด้วยอุ้
สวยมาก อ่ะเนี่ยค่ะก็เขาเรียกว่าวันนะเอฟซี
ยมันจะเวียนนะลูกนะ
นะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
น่ารักยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้
อ่ะโอเค
เฮ้ย
นะคะโอ้หมุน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 
โอ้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 เขาหมุนอะไรกันน่ะ
วันนี้นางใส่เสื้อคู่แม่คำใสนะคะ
อ่า
โดยไม่ได้นัดหมายนะทุกคน
เออทำไมนั่งอย่างนั้นน่ะ โอ้โหดู
อ่ะยืนยิ้มยิ้ม
ดูดูดู
ไม่
โอ
เอ้
โอ้โ
้ยมี
ย
หลิงน้อย
ความสุขมีความสุขลีลาแบบหมุนนะคะ
อ๋ออยากกินน้ำ
อยากกินน้ำผึ้ง
อยากกินน้ำ
โอ
ไหน อยากกินน้ำตัวไหน
้
บอกมา กินน้ำแดง
นั่น กินน้ำแดง
คน
โอ้นี่บ่
อ๋อ
โอ้กุมารเป็นเด็กกุมารต้นนี่เนี่ย
มาสิงแล้วเออกุมารมาสิงแล้ว
โอ้อยากกินน้ำแดงมาสั่งว่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
อยากกินน้ำแดงอ่า
เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
เสสังมังคลายาจามิกินแล้ว
สวัสดีค่ะ